สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับเป็นวันเสาร์นะครับ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับผมก็วันนี้นะครับยังคงเกาะติดอยู่กับศึกฟุตบอลโลกนะครับก็จะเป็นนัดที่สองของ รอบแบ่งกลุ่มนะครับวันนี้ก็เตะกันอีกสี่คู่นะครับตั้งแต่ห้าโมงไปจนถึงตีสองเลยนะครับผมก็ วันนี้ก็มีคู่ที่ น่าสนใจอยู่มากมายนะครับก็จะเน้นที่ ทีมดังๆละกันนะครับผม ไปดูคู่แรกก่อนละกันนะก็จะเป็นอาร์เจนตินานะครับก็จะเจอกับเม็กซิโกนะครับ ก็ในกลุ่ม C ตอนนี้นะครับก็จ่าฝูงเป็นของซาอุนะครับมาแบบเหนือความคาดหมายเพราะว่าเกมก่อนนี่ พลิกล็อกนะครับเอาชนะอาร์เจนมาได้ สองหนึ่ง นะครับ ส่วนอาร์เจนตอนนี้ยังไม่มีแต้มนะครับอยู่อันดับบ๊วยนะครับ ก็เกมนี้ถือว่าสำคัญมากๆถ้าเกิดไม่ชนะนี่โอกาสไปต่อนี่มีน้อยจริงๆนะครับวันนี้ต้องเจอของหนักด้วยก็คือเม็กซิโกนะครับผมก็ต้องบอกว่า เป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งนะครับเกมก่อนก็เจอกับโปแลนด์ก็จบที่การแบ่งแต้มมานะครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับ ก็เกมนี้ไม่มีทางเลือกนะครับสำหรับอาร์เจนต้องชนะสถานเดียวนะครับเพื่อที่จะ อ่าเพื่อที่ โอกาสในการเข้าสู่รอบต่อไปนะครับซึ่งผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะเตรียมตัวมาดีกว่าเดิมแต่ว่า ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายเหมือนกันนะครับผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยสกอร์ น่าจะไม่ขาดนะครับผมคิดว่าอาร์เจนอาจจะชนะได้แต่ว่าสกอร์ที่ออกมาอาจจะแค่ เฉือนเท่านั้นนะครับราคาเปิดมาแพงด้วยนะครับให้อาร์เจนต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับผมว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดกัดฟันเชียร์เชียร์เม็กซิโกดีกว่าผมคิดว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นได้ดีทีมหนึ่งนะครับทีมเวิร์กดีเกมรุกก็จัดจ้านรับก็ค่อนข้างดีนะครับมีความอันตรายอยู่ไม่น้อยเหมือนกันคิดว่าวันนี้ ถึงแพ้ก็ไม่น่าขาดลุ้นเสมอได้นะครับให้เชียร์ที่เม็กซิโกดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่แชมป์เก่านะครับก็จะเป็นฝรั่งเศสเจอกับเดนมาร์กนะครับในกลุ่ม D นะครับฝรั่งเศสเปิดหัวได้สวยนะกับการป้องกันแชมป์นะครับเจอกับออสเตรเลียเกมแรกกดไป สี่หนึ่ง นะครับยิงไปกระจุยกระจายเลยนะครับส่วนเดนมาร์กนี่ ถือว่าผิดคาดเหมือนกันนะเพราะว่าดีกรีชื่อชั้นเหนือกว่าตูนิเซียเยอะนะแต่ว่าสุดท้ายทำได้แค่แบ่งแต้มไปเนี่ยจากสกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ เกมนี้เป็นการพบกันของสองชาติจากยุโรปก็ต้องบอกว่า น่าจะสู้กันสนุกนะเพราะว่าเดนมาร์กก็เป็นทีมที่ต้องบอกว่าพัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะเหมือนกันในช่วงหลังแล้วก็นักเตะชุดเนี้ย ค่อนข้างเล่นได้ดี มีความเข้าขากันทีมเวิร์คค่อนข้างดีเลยแล้วก็นักเตะหลายๆคนก็ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งนะครับมีความสดใหม่แล้วก็ เล่นได้ดีนะครับ ฝรั่งเศสอาจจะเหนือกว่านะครับในเรื่องของชื่อชั้นและก็ศักยภาพทีมแต่ว่าช่วงหลังต้องบอกว่า ในเกมอย่างเป็นทางการนะครับสามเกมหลังสุดเดนมาร์กไม่แพ้ฝรั่งเศสเลยนะครับมีชนะสองนัดในเนชั่นลีกแล้วก็ในฟุตบอลโลกเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับในรอบแบ่งกลุ่มก็จบที่ ศูนย์ศูนย์ ผมคิดว่าเกมนี้นะครับฝรั่งเศสเหนือกว่าก็จริงแต่คิดว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าเกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ตึงเกมหนึ่งเหมือนกันนะครับราคาวันนี้เปิดมาให้ฝรั่งเศสต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมว่าวันนี้ ไม่ง่ายนะครับโอเคโอกาสชนะมีมากกว่าเดนมาร์กแน่นอนแต่คิดว่าเดนมาร์กก็เป็นทีมที่ เจอกับฝรั่งเศสมาบ่อยน่าจะรู้ทางบอลเป็นอย่างดีผมคิดว่าเกมนี้เดนมาร์กมีโอกาสแบ่งแต้มได้นะครับผมไปเชียร์ที่เดนมาร์กดีกว่านะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่นะครับที่ให้เลือกเชียร์กันนะก็จะมี ในส่วนของ สองทีมรองเลยนะครับจะเป็น เม็กซิโกแล้วก็ เดนมาร์กนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ